สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวแต้มก็เดินทางมาติดตามตัวเลข ของพ่อเตี้ยเนาะครับเนาะพ่อเตี้ยฝันแม่นครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่ครับเขาเต็มๆจังๆครับ ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ มางวดนี้บ่าวแต้มก็เลยบ่พลาดครับมาติดตามตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะงวดนี้พ่อเตี้ยว่าได้ตัวดีตัวเด็ดล่ะครับท่านผู้ชมครับ ฝันดีแล้วครับ ผีแม่มาบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องเล่าวความฝันของพ่อเตี้ยสิเป็นจังได เนาะครับเนาะ ว่าสิถูกใจ พี่น้องแฟนชมหรือบ่สิได้ตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากปากพ่อเตี้ยนำกันครับ ก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อ ไปติดตามตัวเลขกับพ่อเตี้ยนำกันเลยครับ นั่งถาอยู่ในบ้านพุ่นล่ะครับ
เตี้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อเตี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเตี้ยสวัสดีค่ะ
โอ้พ่อเตี้ยนี่แม่นครับ FC โอ้เขามาแล้วหลายงวดเนาะ
ค่ะ
งวดนี้งวดที่เท่าไหร่ล่ะครับนี่สี่
งวดที่ห้าเลยเนี่ย
งวดที่ห้า ครับหางวดซ้อนแล้ว
เข้ามาแล้วหลายงวดซ้อนค่ะ
งวดนี้คันถามันบอกไปอีกกับงวดที่หกมานี่เบิ่งครับคุณพ่อ
ถือ FC บ่นะคะ
เอาสิซื้อไปแนวนี่ เห็นประตูกล่องบ่395แต่มันสลับกันนิดเดียว
เลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
คือบ่เสื่องระว่านะ
ค่ะ
มันบ่ตรงปานใด
เก่ากับหกตัวเดียวกันแล้วว่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่มันก็บ่งามคือว่าล่ะครับเข้าแนวนี่
มันบ่งาม เขาโยนเขาบ่งามเนาะ
ครับครับมันบ่งาม
ค่ะ
ของามๆครับให้ FC งวดนี้วันที่1ครับตามต่องวดวันที่1กันยายนพศ2568ครับพ่อเตี้ย5งวดซ้อน
ตั้งแต่เราไปมานี่เรากลับเมื่อนี่3 ปีอะไร
ไผครับกลับเมื่อนี่
แม่น่ะ
แม่
แม่น
เพิ่นเสียชีวิตมาแล้ว3ปีแล้ว
แม่นห้อมแต่ฝันเห็นเราสองเถื่อ
ฝันสองเทื่อ
เถื่อหนึ่งเรามาขอหน่อใหม่
ครับ
ก็พัดบ่คิดนะ
โอ้
บ่คิดว่ามันสิเป็นอันบ้านเลขที่
ครับ
ดอก63
ครับโอ้บ้านเลขที่อืม ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
บัดนี้มาขึ้น ก่อนขึ้นนั่นนี่ล่ะ
มาเมื่อคืนก่อนนี่บ่ครับบาดนี้
แม่นเพิ่นมาเห็นแม่นเห็นเพิ่นย่างมาได้ อ้าวนี่ไก่นี่ละว่าเลี้ยงเอาเด้อมึงละว่า เป็นไก่แก่ไก่เถือก
ไก่แจ้อืม
อืมแก่
บอกง่ายๆว่าไก่ตอบ้านเฮาล่ะ
ครับ
เป็นไก่ตอเป็นตอไก่ป่าได้นะ
โอ้
โอ้ครับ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 
เด็กไก่นั้นมัน28กับ68แต่ว่าตัวมักมัก68
2868
เลขไก่เลขไก่เราว่าเบิ่งในตำราบ่พอ
แม่น ในตำรา
2868
28กับ
บัดพอ
คันเฮาจะเอา3ตัวใส่เฮาเอาเก้าใส่
เก้าหยังครับ
อืม
968
อืม
คันเฮาเอา3ตัว
แต่พอมัก68เนาะ
แม่นผู้เฒ่าก็เก้าหั่นบ่ล่ะ
ผู้เฒ่าก็นำเก้าไก่ก็เก้าไก่ไก่
ไก่ก็เก้าล่ะ เออมันก็เข้ากันพอดี
เอ้อเสียงเขาเฮ็ดอิหยังน้อนั่นแก๊กๆนั่นน่ะ
เสียเพิ่นเสียหยังแล้ว
อัน ไก่จักโตก่อครับคุณพ่อ
ไก่ตัวหนึงเลย
ไก่แจ้ตัวหนึ่ง ครับ
ส่วนมากคุณพ่อฝันสิเข้าตำรา
สิเป็นเลขตำราเนาะส่วนมาก
ค่ะ
ห่วย
วงกลมไว้นะครับนี่68นี่ครับ
ถ้าได้ฝันบ่ ถ้าได้มาย้ำอีกคืนที่สองน่ะบ่มั่นใจเลยอะไรบัดนี้
ครับ
ครับ
คือ24นี่เพิ่นมาบอกนั่น
ครับ
ออกจากเงากล้วยมาบอกนั่น24เด้อเพิ่นว่า
ครับ
บัดเทื่อนี้เพิ่นมาย้ำอีกคืนที่สองแม่เอ้ย
โอ้
เจ้าอย่าลืมได้เพิ่นว่า24เพิ่นว่า
งวดที่ผ่าน
ตื่นขึ้นมาก็ได้บอกยายนี่
ครับงวดที่24เนาะ
แม่
อันบัดที่นี่ฝันเห็นแม่นี่ฝันจะคืนล่ะครับซ้อนกันนี่
โอ้ยสองคืนอะไร
โอ้ย
นี่สามก็เมื่อคืนนี่บ่ฝันเลย
สองคืนซ้อนแล้ว
อืม
เมื่อคืนนี่อยู่ซื่อๆอยู่
โอ้ฝันสองคืนซ้อน
แม่
โอ้ยเพิ่นมาย้ำเหนือที่สั่นครับนี่
นี่แม่นเพิ่นมาจำเพื่อ
โอ
ค่ะ
้
มาย่ำสองเที่ยวแล้วเด้นี่
แต่ว่าขั้นได้ฝันถึงสองเทื่อสามเทื่อนี่บ่เอาการโดดได้
ครับ
แม่นโดดน่ะ
แม่เพิ่นเข้ามาในเรือนนี่เลยบ่ครับ
บ่พลาด นี่เพิ่นเข้ามานี่
โอ้ไสยืนอยู่ไสครับ
นี่ยืนอยู่นี่
อืมยืนอยู่จุดนี่ครับ FC บ้านเลขที่พ่อเตี้ยตัวใดนอครับ
63
บ้านเลขที่63มันออกแล้ว
มันออกไปแล้ว
<laughs> สิมา93ว่าจักบาทนี่
ค่ะ
<laughs> กลับกันลงจักหน่อย
ฮะ 93บ่
เออ
ก็มีส่วนได้
เพิ่นมายืนจะๆปานนี้อายุเพิ่นจักปีล่ะครับ
หน่วยอายุเพิ่นตอนเพิ่นอั่นเสียชีวิตนั่น 88
ครับ 88ครับผม FC
ตอนมันเสียน่ะ
ครับ บ่ต้องไปจดดอกครับตัวนี้
อันนั้นเพิ่นมาย้ำนี่เพิ่นส่วนมากเพิ่นเอาไก่มาหาเลิกหรือเพิ่นบอกเป็นโตค่ะ
เพิ่นเอาไก่มาให้ติ
อ๋อ
อุ่มไก่มาเลย
อุ้มไก่มาทั้งสองเทื่อ
แม่น จึงได้มั่นใจ68นั่นน่ะ
อืม
เลขในตำรา
แม่นเบิ่งในตำราน่ะมัน28กับ 68ถ้าเราฝันเห็นกระปูบ่เห็นหยังบ่เราก็ไปเบิ่ง
อืม
อืม ครับ
งวดที่ผ่านมาก็เข้าตำรา
อันเป็นจั่งใดครับผีตานี
แม่น
ค่ะ
เป็นจั่งใดครับเพิ่นมาบอกบ่ครับ
บ่เห็นมาเลย
อืม ผีตานียังเงียบ
สองงวด เอองวดบ่หันมาอยู่395มาอยู่
โอ้เข้าอีกที่ซั่นครับผีตานีนี่
เออตอน395นั่น
ครับๆๆ
มาอยู่มันหันบ่ตรง
นี่งวดว่าหั้น
มันหันปีน
ค่ะ
ว่ามันปีนเนาะ
395อันงวดนี้ เลขตำราก็28มันก็ตรงกันกับ82งวดก่อนตั่วล่ะเนาะครับเนาะนี่เป็นงวดของก่อน นี่
28งวดนี่28กับ68เด็กไก่น่ะ
อันนี้ตัวเป็นงวดของตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวสิโชว์ให้ FC แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง ครับ ให้พ่อเตี้ยเว้าให้จบก่อน
ตัวมักแห้งดีๆนั่นมัก68นี่แหละมักแห้ง
เอา68 เขียนแยกออกมาให้ FC ครับ เขียนใส่นี่นี่
คันเราจะเอาอัน3ตัวใส่เอาเด็กเก่าใส่ ไก่มันก็เก่านั่นบ่ล่ะผู้เฒ่าก็น้ำเก่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไก่กับน้ำเก้า
ไก่ก็เก่า
ครับ
ผู้เฒ่าก็เก่า
ครับ
ก็เลยเอาเก่าใส่
ครับ นั่นล่ะอ้าวพอเตี้ยเพิ่นมักแล้ว FC
968นี่ห่วย คันไปออก968นั่นบ่ ไม่ใช่ไหมเพิ่นเท่านั้นอยู่รอกงวดนี่
อืม
แต่ว่าใส่นี่เขาบ่ทันเบิดอยู่
<laughs> ถือกมาหางวดใส่นี่มันได้เบิด
บ่
<laughs> บ่เตี้ย
บ่ทันเบิด
โอ้ย
งวดบ่ถือว่าหันที่เพิ่นเบิดหลายเด้
ครับ ก็แนวเราทุนน้อยเนี่ยเนาะครับคุณพ่อเนาะเราก็ซื้อ
ซื้อตรงโลด <chuckles>
ซื้อแบบว่ามันทุนบ่หลายถูกเราก็ถูกบ่อันนั้นปานใดเนาะครับคุณพ่อ
ห่วยเพิ่นไปหักเลขเพิ่นเด้
อืมเพิ่นมักเลขเพิ่น
โอ้ย
อืม
51เพิ่นนั่น
อืม
อ๋อ
ตัวละ 200 300
ครับ
โอ้ย
บ่ได้ซื้อเลขพ่อเตี้ย
ซื้อ ซื้อหนักคือกันตั่วนี่
บ่
ค่ะ
51
บ่เทื่อมาออก50กับ52บัดนี้
ครับ
ค่ะ
มันออกร่องกลางน่ะ
ค่ะ
อืม
ห้องกะกะ
ครับ งวดนี้ 68
จักสิหาเงินใส่หยังแหน่วะเพิ่น
อืม
ค่ะ
เอาแนวทางไปกับพ่อเตี้ยเนาะ ครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพ่อเตี้ย
แล้วเอา68นั่น
เอา68ครับบ่มีพิวเลย
ผู้ใดได้เบิ่งผู้ใดได้เห็นก็เอาด้วย
เหยียบไว้แล้ว
68มั่นใจพ่อเตี้ยมั่นใจ
<laughs>
มั่นใจเลย
มั่นใจครับผม FC ครับขอบคุณครับพ่อเตี้ยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อเตี้ยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพ่อเตี้ย นี่เลยครับท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อเตี้ยเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่1กันยายน2568ครับ ผีแม่มาบอกครับท่านผู้ชมเอาไก่มาให้ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเลข3ตัวครับ968ครับ968แล้วก็เลข2ตัวครับ28ครับ28แล้วก็68 68นี่พ่อเตี้ยเพิ่นเน้นนะครับเด้อ มักแห้งครับ68นี่มั่นใจหลายว่าซั่นครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเตี้ยเด้อครับเด้อ สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มในเด้อครับ สวัสดีครับ